สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล แปด ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าสเปอร์กับเชลซีเบอร์ลี่กับอาร์เซนอลนอตติงแฮมฟอเรสต์กับแมนยูไนเต็ดไบรตันกับลีดยูไนเต็ดคริสตัลพาเลซกับเบรนท์ฟอร์ดและฟูลแลมกับวูฟแฮมป์ตันก่อนจะปิดท้ายที่ศึกลาลิกาสเปนคู่ระหว่างเรอัลมาดริดพบกับบาเลนเซียและนี่คือทีเด็ดฟุตบอล แปด คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆ ให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้
ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัว วี ชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ แอท แอล เอส บี เค เค เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย แอล เอส บี เค เค ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับ
วันนี้เริ่มต้นกันที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตีสามครับเกมระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแอสตันวิลล่าด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อหนึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นลิเวอร์พูลครับที่เอาชนะไปได้สองครั้งส่วนอีกสามครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะหนึ่งแพ้สี่โดยแพ้เบรนท์ฟอร์ด สองสาม ชนะอันแทรคแฟรงก์เฟิร์ต ห้าหนึ่ง แพ้แมนยูไนเต็ด หนึ่งสอง แพ้เชลซี หนึ่งสอง และแพ้กาลาตาสราย ศูนย์หนึ่ง หงแดงอยู่ในช่วงดำดิ่งหลังพ่ายรวดสี่เกมลีกล่าสุดเท่ากับที่แพ้ตลอดฤดูกาลที่แล้วซึ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสำเร็จหล่นมาอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางห่างจากฝูงอาร์เซนอลอยู่เจ็ดคะแนนด้วยกันขุมกำลังมีปัญหาเพียบล่าสุดเคอร์ติสโจนมิดฟิลด์ลูกหม้อเจ็บเล็กน้อยจากเกมพ่ายเบรนท์ฟอร์ด สองสาม ต้องเช็คความฟิตเช่นเดียวกันกับไรอันกาเฟนแบกห้องเครื่องชาวดัตช์ที่เจ็บบริเวณข้อเท้าและอเล็กซานเดอร์อีซักศูนย์หน้าเจ็บโคนขาหนีบขณะที่เยเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังช่วยลงสนามเช่นเดียวกันกับอลิซงเบเกอร์นายทวารมือหนึ่งที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและโจวานนี่เลโอนี่เซนเตอร์ดาวรุ่งที่พักยาวรวมถึงสองดาวรุ่งอย่างสเตฟานบายเซติสกองกลางและเจเดนแดนกองหน้าที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังทั้งคู่อย่างไรก็ตามทีมจะได้ตัววาตารุเอนโดมิดฟิลด์ญี่ปุ่นกลับมาเป็นตัวสำรองอาร์เนอร์สล็อตกุนซือเก้าอี้ร้อนชาวดัตช์เตรียมจัดทัพลงสนามด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าอูโก เอกิติเกยึดตำแหน่งโดยปริยาย ขณะที่ตัวรุกอาจจะยังคงเป็นชุดเดิมแม้ฟอร์มฝืดไม่ว่าจะเป็นโมซาลา โฟเลียนเวียส และโคดี้กักโปห้องเครื่อง โดมินิกสโบสไลอาจจะจับคู่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เซนเตอร์ฮาร์ฟไม่มีทางเลือกเฟอร์กินฟานไดกัปตันทีมจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้แบ็คขวาเป็นคอนเนอร์แบดลีย์ส่วนอีกฝั่งเป็นมิลอสเคอร์เคสแยกตำแหน่งกับแอนดูโรเบอร์สันด่านสุดท้ายจอร์จี้มามาดัสวิลลี่มือกาวจอร์เจียเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง โดยชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ แพ้โกอาเฮสอีเกิล ศูนย์หนึ่ง ชนะสเปอร์ สองหนึ่ง ชนะเบอร์ลี่ สองหนึ่ง และชนะเฟเยนูร์ด สองศูนย์ สิงห์พยองกลับมาท็อปฟอร์มอีกครั้งชนะ หกจากเจ็ด เกมหลังสุดรวมทุกรายการ สัปดาห์ก่อนเปิดบ้านทุบแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ แปด และตามหลังจ่าฝูงอยู่ เจ็ด คะแนน ฮาวิเอเลียส มิดฟิลด์ยืมตัวหมดสิทธิ์ลงสนามเนื่องจากเจอต้นสังกัดที่แท้จริงแต่ไม่ส่งผลเพราะเป็นตัวสำรองอยู่แล้ว ขณะที่อันเดสกาเซียและยูริเตเรมันกองกลางเจ็บน่องต้องลุ้นเช็คความฟิตทั้งคู่แต่ข่าวดีก็คือเทโรนมิงเซนเตอร์ตัวเก่งหายเจ็บข้อเท้ากลับมามีชื่อบนมานั่งสำรองแล้วอูไนเอเมรี่กุนซือชาวสเปนเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งโอลีวัตกินเป็นตัวจบสกอร์โดยมีเจดอนซานโชมอร์แกนโรเจอร์และจอห์นแม็กจินปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นอามาดูโอนาน่ากับบูบาก้ากามาร่าคุมเกมด้วยกันเซนเตอร์เอสลี่คอนซากับเปาตอเรสแบ็กสองฝั่งใช้งานแมตตี้แคทกับลูกาดีนส่วนดาวสุดท้ายเอมิลิโนมาติเนสมือเก่าชาวอาร์เจนตินเฝ้าเสาทัศนะลิเวอร์พูลเล่นแบบไม่มีทรงแนวทางการเล่นมั่วซั่วเหมือนไม่ได้ซ้อมด้วยกันมาต่างคนต่างเล่นเกมรุกไร้ไอเดียและไม่มีอาวุธในการเจาะพื้นที่สุดท้ายแดนกลางอ่อนมากไร้พลังในการขับเคลื่อนส่วนแนวรับโอลมานพร้อมเสียประตูทุกวินาทีส่วนทางกับแอสตันวิลล่าที่ระบบการเล่นชัดเจนเกมรับเหนียวแน่นและมีลูกโต้กลับที่อันตรายอีกทั้งยังมีโอลิวัสกินที่ถูกโฉลกกับหงแดงดูแล้วไม่แพ้กลับออกไปแน่เรทเปิดมาแพงมากรองหมดกระเป๋าครับฟันธงรองแอสตันวิลล่าเกมนี้ไม่แพ้เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ด้วยในเกมฟาดแข่งระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแอสตันวิลล่า
เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท แอล เอส บี เค เค อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาท
คู่ที่สองเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตีสามอีกหนึ่งคู่นะครับเกมระหว่างสเปอร์พบกับเชลซีด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอเชลซีผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเชลซีที่เอาชนะไปได้สี่ครั้งส่วนสเปอร์เอาชนะไปได้หนึ่งครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของสเปอร์ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยชนะเอเวอร์ตัน สามศูนย์ เสมอโมนาโก ศูนย์ศูนย์ แพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งสอง ชนะลีดส์ยูไนเต็ด สองหนึ่ง และเสมอโบโดกลิม ส องสอง ไก่เดือยทองบุกถล่มเอเวอร์ตัน สามศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา อันดับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สาม ของตารางห่างจากฝูงอาร์เซนอล ห้า คะแนนขุมกำลังยังอุดมไปด้วยผู้เล่นบาดเจ็บมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแนวรับคริสเตียนโรเมโร เบนเดวิด ราดูดากุซิน และโคตะทากาอิ รวมถึงเดสตินีอูโดกี้ขณะที่แดนกลาง อีฟบิซูมา เดยันคูลูเชฟสกี้ และเจมส์มดิสัน ก็ยังลงสนามไม่ได้ เช่นเดียวกันกับศูนย์หน้าโดมินิกโซลันกี้ ก็มีอาการบาดเจ็บข้อเท้า โทมัสแฟรงก์กุนซือชาวเดนมาร์กเตรียมจัดทัพอย่างระมัดระวัง หน้าเป้าจะส่งลานดาวโคโลมัวนี่ในการล่าตาข่าย โดยมีเบรแนนจอห์นสัน ซาฟี่ซิมอน และโมฮัมเหม็ดคูดุส ปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องชูเอาปาลินยาจอมเก่าผนึกกำลังกับโรดิโกเบนตากู เซนเตอร์ฮาร์เป็นโอกาสของเควินด่านโชผนึกกำลังกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนเจ้าของสองประตูในเกมกับเอเวอร์ตันขนาบข้างด้วยเปโดปอโรและเจสเปนด่านสุดท้ายกู้เยี่ยวเม่วิคาริโอเป็นผู้รักษาประตู ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเชลซีชนะสี่แพ้หนึ่งโดยแพ้ซันเดอร์แลนด์ หนึ่งสอง ชนะอาแจก ห้าหนึ่ง ชนะฟอเรส สามศูนย์ ชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง และชนะเบนฟิก้า หนึ่งศูนย์ สิงห์บลูร่วงจากอันดับที่ ห้า มาอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางหลังพ่ายซันเดอร์แลนด์ หนึ่งสอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หยุดผลงานร้อนแรงชนะ สี่ เกมรวดติดต่อกันรวมทุกรายการก่อนหน้านั้น สภาพทีมแน่นขึ้นเมื่อจะได้มาโลกุสโตแบ็คขวาโพเทอร์แบงกลับมา รวมถึงเลียมดีแลบศูนย์หน้าก็หายเจ็บเตรียมกลับมาเคาะสนิม ขณะที่ชัวเปรโดศูนย์หน้าบราซิเลียนเจ็บโคนขาหนีบเกมนี้ต้องเช็คความฟิตแต่ที่พลาดลงเล่นแน่ๆก็คือโคพาเมอร์เพย์เมเกอร์เจ็บโคนขาหนีบลีวายโควิลเซนเตอร์เบอร์นัวบาเดียซิลเซนเตอร์และดาริอุสเอซูโกกองกลางซึ่งทั้งหมดลงเล่นไม่ได้นะครับรวมถึงมิโคไลมูดิกปีกยูเครนก็ยังติดโทษแบนต่อไปคาดว่าเอนโซมาเลสกากุนซือชาวอิตาเลียนจะจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าอาจจะเป็นโอกาสของมาร์กิลฮอกสเปนโดยมีเปโดเนโตฟากุนโดบูอานานอตเต้และอเลฮันโดกรานาโชในการปั้นเกมรุกห้องเครื่องเป็นมอยเซสไกรเซโดจับคู่กับเอนโซเฟนันเดสแบ็กโฟจะเป็นเทวอสโลบายืนคู่กับจอร์จอาเชมปงส่วนฟูลแบ็กจะเป็นรีเจมกับมาร์กุกูเรยาด้านสุดท้ายโรเบิร์ตซานเชสพร้อมเฝ้าเสาทัศนะดาร์บี้แมตช์ของเมืองหลวงสองทีมใหญ่ระดับลุ้นตั๋วยุโรปสเปอร์ฟอร์มไม่สม่ำเสมอแต่ยังมีทีเด็ดในการเก็บผลการแข่งขันนักเตะมีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมขณะที่เชลซีพลิกล็อกพ่ายสัปดาห์ก่อนแต่โดยรวมยังถือว่าแข็งแกร่งทรงบอลดีผู้เล่นกระตือรือร้นยิ่งเป็นศึกผ่าเมืองแล้วยิ่งทวีความเข้มข้นวัดกันตัวต่อตัวแล้วสิงห์บลูดูดีกว่านิดๆเกมนี้มีสิทธิ์บุกชนะมากกว่าครับฟันธงเชลซีเฉือนคว้าชัย สองหนึ่ง คู่ที่สามนะครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้แข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มเกมระหว่างเบอร์ลี่พบกับอาร์เซนอลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อาร์เซนอลต่อลูกครึ่งผลงานกับพวกแข่งของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดครับเป็นอาร์เซนอลครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งส่วนอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเบอร์ลี่ชนะสองแพ้สามโดยชนะวูฟแฮมตัน สามสอง ชนะลีดยูไนเต็ด สองศูนย์ แพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งสอง แพ้แมนซิตี้ หนึ่งห้า และแพ้คาร์ดิฟซิตี้ หนึ่ง สอง เบิร์นลี่ชนะวูฟแฮมตัน สามสอง ด้วยประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า เก็บ หก แต้มจาก สอง เกมลีกหลังสุดขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง สภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มโดยยังคงปราศจากแซกี้อัมดูนี่กองหน้าที่เจ็บหัวเข่า จอร์แดนเบเยอร์เซนเตอร์เจ็บแฮมสตริง และคอนเนอร์โรเบิร์ตแบ็คขวาเจ็บหัวเข่า พลาดลงสนามทั้งหมด แต่ข่าวดีก็คือไลฟ์ฟอสเตอร์ศูนย์หน้า หายเจ็บกลับมาลงสนามได้แล้วในเกมล่าสุดในฐานะตัวสำรอง คาดว่ากุนซือสกอตพาร์เกอร์เตรียมยึดมา สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้า เซียนเฟรมมิงที่ทำสองประตูในเกมล่าสุดได้โอกาสลงเล่นก่อนไลฟ์ฟอสเตอร์โดยมีจอร์แดนแอนโทนีฮานิมัลเมสบี้และยาขอบบุญราเซนปั้นเกมรุกสนับสนุนห้องเครื่องวางฟลอเรนติโนหลุยคุมเกมร่วมกับจอร์จคัลเลนกัปตันทีมแนวรับส่งเอ็กเซลต้วนเซเบ้และมาร์คซิม เอสเตฟยืนเซนเตอร์แบ็กร่วมกันโดยมีคลายวอลเกอร์ คิลินซี่ฮาร์ดแมน ลงเล่นฟูลแบ็กด้านสุดท้ายมาตินดูบัฟการับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของอาร์เซนอลชนะรวดทั้ง ห้า นัด โดยชนะคริสตัลพาเลซ หนึ่งศูนย์ ชนะแอตเลติโกมาดริด สี่ศูนย์ ชนะฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ ชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ และชนะโอลิมเปียกอส สองศูนย์ จ่าฝูงปืนใหญ่ฟอร์มแรงไม่มีตกชนะรวด เจ็ด เกมติดต่อกันรวมทุกรายการ ก่อนพบกับไบรตันในศึกคาราบาวครับวันพฤหัสบดีในลีกนำสี่คะแนนจุดแข็งอยู่ที่เกมรับซึ่งเสียแค่ สาม ประตู น้อยที่สุดในลีกณเวลานี้สภาพทีมต้องรู้เช็คความฟิตของวิลเลียมซาลิบาเซนเตอร์ตัวเก่งและกาเบรียลมาติเนลลี่กองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนขณะที่กัปตันทีมมาตินโอเดกาดมิดฟิลด์นอร์วีเจียนเจ็บหัวเข่า สาม แนวรุกไครฮาแวตกาเบรียลเชซุสและโนนี่มาดูเอเก้ก็อยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมดมิเกลอาเตต้ากุนซือชาวสเปนเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สาม สาม หน้าเป้าวิตอร์โยเคเรสพร้อมซันโวโดยมีบุคโยซาก้าและเลอันโดทอสซาปั้นเกมริมเส้นแดนกลางมาตินซูบิเมนดี้บัญชาการเกมร่วมกับมิเกลเมริโนและเอเบริซี่เอเซ่แนวรับหากวิลเลียมซาลิบาไม่ฟิตก็อาจจะเป็นโอกาสของคริสเตียนมอสเกราทำงานร่วมกับกาเบรียลมาการเยสฟูลแบ็กใช้งานยูเรียนชิมเบอร์และไมค์ลูอิสสแกดี้ขนาบข้างดาบสุดท้ายดาบิดดารายานายด่านชาวสเปนพร้อมป้องกันประตูทัศนะเบอร์ลี่กำลังคึกคักจากชัยชนะใน สอง เกมหลังสุด อย่างไรก็ตามคุณภาพเป็นรองเยอะอาร์เซนอลชั่วโมงนี้ครบเครื่องต้มยำแน่นทั้งเกมรุกและเกมรับอาวุธเข้าทำก็หลากหลาย ทั้งการต่อบอลเซตพีซและการยิงประตูจากแถว สอง ดูแล้วปืนโตน่าบุกคว้า สาม แต้มแน่ เลดน่ารักน่าลุ้นเชียร์อาร์เซนอลปลิดชีพ สอง เม็ดได้อยู่ ฟันธงต่ออาร์เซนอลสอนบอล สองศูนย์ คู่ที่สี่เป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา สี่ ทุ่มนะครับ เกมระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับแมนยูไนเต็ดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แมนยูไนเต็ดต่อปอปอผลงานกับพวกแกของทั้ง สอง ทีมใน ห้า เกมหลังสุดครับ เป็นฟอเรสต์ที่เอาชนะไปได้ สาม ครั้ง ส่วนแมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ สอง ครั้ง ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ โดยแพ้บอร์นมัธ ศูนย์สอง ชนะปอร์โต้ สองศูนย์ แพ้เชลซี ศูนย์สาม แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สอง และแพ้มิดทิแลนด์ ส สาม เจ้าป่าประเดิมพรีเมียร์ลีกยุคของชอนไดด้วยความพ่ายแพ้ต่อบอร์นมัธ ศูนย์สอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ยังอยู่อันดับที่ สิบแปด ด้วยผลงาน ห้า คะแนนจาก เก้า เกมในฤดูกาลนี้ สภาพทีมมีปัญหามากขึ้น โดยนอกจากโอลาไอนาแบ็คขวาที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังพักอย่างน้อย สาม สัปดาห์แล้ว ล่าสุดคริสวูดศูนย์หน้านิวซีแลนด์และโอเล็กซานเดอร์ซิเซนโกฟูลแบ็กก็เจ็บหัวเข่าและกล้ามเนื้อตามลำดับต้องเช็คความฟิตขณะที่ดีแลนบาร์กวาปีกตัวใหม่มีอาการบาดเจ็บชวดลงเล่น ชัดเจนว่าชอนไดจะยึดด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อย่างที่ถนัดหน้าเป้าใช้อีกอร์เชซุสดาวเตะบราซิเลียนเป็นตัวจบสกอร์โดยมีคัลลัมฮัสซันโอดอยมอร์แกนกิฟไว้และแดนเอ็ดดอยปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็น สอง ตัวหลักเอเลียตแอนเดอร์สันและดักลาสลุยคุมเกมด้วยกันแนวรับนิโคล่ามิเลนโควิดกับมูริโยผนึกกำลังเซนเตอร์แบ็กโดยมีนิโคโลซาโบนากับนิโก้วิลเลียมขับเคลื่อนเกมริมเส้นด่านสุดท้ายแมทเชลรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของแมนยูไนเต็ดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง โดยชนะไบรตัน สี่สอง ชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ชนะซันเดอร์แลนด์ สองศูนย์ แพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งสาม และชนะเชลซี สองหนึ่ง ปีศาจแดงอยู่ในช่วงขาขึ้นโดยชนะรวด สาม เกมลีกติดต่อกันเป็นครั้งแรกในยุคของรูเบนอาโมริม ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ หก ของตารางและแซงหน้าคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลไปแล้ว โดยตามหลังจากฝูงอาร์เซนอลแค่ หก คะแนนนะครับ สภาพทีมมีลุ้นเช็คความฟิตของแฮร์รี่แม็กควายเซนเตอร์จอมโขกและเมสันเมาท์มิดฟิลด์ตัวปั้นเกมที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนเลสโดมาติเนสกองหลังอาเจนไตเจ็บหัวเข่ากลับมาซ้อมแล้วอยู่ในระหว่างเรียกความฟิตกุนซือใหญ่จากแดนฝอยทองจะยึดระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าเบนยามินเชสโกพร้อมลงล่าตาข่าย โดยมีหมายเลขสิบคู่อย่างไบรอันเอโบโม มัสเอลคุนยาเป็นตัวขับเคลื่อน ห้องเครื่องบูโน่เฟรนันเดสกัปตันทีมผนึกกำลังกับกาซิมิโร่แข้งบราซิเลียนจอมเก๋าวิงแบ็กสองฝั่งเป็นอามัดดิยาโลกับเดียโก้ดาโลลงประสานงานสามเซนเตอร์จะเป็นเรนี่โยโรมัสไตเดลิกและลูกชอทำงานร่วมกันด่านสุดท้ายเซนเนอร์ลัมเมนนายทวารใหม่ชาวเบลเยียมเฝ้าเสาทัศนะเจ้าป่าเปลี่ยนโค้ชแล้วบรรยากาศในห้องแต่งตัวน่าจะกระเตื้องขึ้นแถมเล่นในบ้านครับในเกมนี้นักเตะน่าจะเล่นด้วยความมุ่งมั่นอย่างไรก็ตามผีแดงก็มาเยือนด้วยความมั่นใจกำลังเข้าฟอร์มเต็มเปี่ยมแดนหน้าอันตรายทุกตัวดูแล้วชั่วโมงนี้มีโอกาสบุกมาคว้าแต้มกลับออกไปฟันธงต่อแมนยูไนเต็ดเฉือนคว้าชัย สองหนึ่ง คู่ที่ ห้า เป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา สี่ ทุ่มครับ เกมระหว่างไบรตันพบกับลีดยูไนเต็ดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ไบรตันต่อครึ่งควบลูก ผลงานกับพวกแกของทั้ง สอง ทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับ เป็นไบรตันครับที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้งส่วนอีก สาม ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของไบรตัน ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยแพ้แมนยูไนเต็ด สองสี่ ชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง เสมอวูลแฮมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง ชนะเชลซี สามหนึ่ง และชนะบาร์นสลีย์ หก ศูนย์ ไบรตันพ่ายกับแมนยูไนเต็ด สองสี่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหล่นมาอยู่อันดับที่ สิบสาม อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครในบ้านเกมลีกโดยชนะไป สอง นัดเสมอ สอง นัด สภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บเยอะมาก เกมนี้จะขาดแจ็คฮินเชอร์วูดกองกลางที่เจ็บข้อเท้า ชอลลี่มาปีกขวาเจ็บเอ็นไขว้หน้า และอดัมเว็บสเตอร์กองหลังเจ็บหัวเข่าช่วงลงสนามทั้งหมด ขณะที่บรายานกูด้าศูนย์หน้าเจ็บหัวเข่า เจมมินเนอร์กองกลางเจ็บกล้ามเนื้อ คาอุรุมิโตมะปีกญี่ปุ่น และโยเอลเฟรลมันแบ็คขวาเจ็บน่อง ต้องเช็คความฟิตทั้งหมดแต่ข่าวดีก็คือเดียโกโกเมสกองกลางหายเจ็บสะโพกกลับมาเป็นตัวสำรองในเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้แล้วฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์กุนซือชาวเยอรมัน เตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าใช้ความเก๋าของเดนนี่เวลเบกโดยมีมักซิมเดคูเปอร์ปั้นเกมรุกร่วมกับจอร์จินโยรุตแต่และยานคูบามินเตห้องเครื่องเป็นกาลอสบาเลบากับยาซินอายารีคุมเกมด้วยการเซนเตอร์แบ็กยานพอลฟันแฮกเคนจับคู่กับลูอิสดังขนาบข้างด้วยมัสวีเฟอร์กับเฟดี้คาดิโอกูลงเล่นเป็นสองฟูลแบ็กด้านสุดท้ายบราดแฟร์บุเกนรับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของลีดยูไนเต็ดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง โดยชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง แพ้เบอร์ลี่ ศูนย์สอง แพ้สเปอร์ หนึ่งสอง เสมอบอร์นมัธ สองสอง และชนะวูฟแฮมตัน สามหนึ่ง น้องใหม่ยุมทองขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางหลังเฉือนชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่นอกบ้านยังคงเป็นจุดอ่อนแพ้ไปถึง สามจากสี่ เกมในฤดูกาลนี้ สภาพทีมต้องเช็คความฟิตของกาเบรียลกุดมุนสันที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนจากเกมที่แล้ว และต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม รวมถึงวิลฟรีดชอนโตปีอิตาเลียนที่เจ็บน่องก่อนหน้านี้ สภาพร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆ แต่มีแนวโน้มจะได้ตัวแฮร์รี่เกรย์กองกลางดาวรุ่งหายเจ็บสะโพกกลับมา ขณะที่โนอาโอคาฟอปีกหายเจ็บต้นขากลับมาเป็นตัวจริงได้แล้วกุนซือดานิเอลฟาเคเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สาม สาม แนวรุกวางโดมินิกคันเวิร์ดลูอินยืนหน้าเป้าโดยมีเบรนแนนอารอนสันโนอาโอคาฟอร์ปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลางเป็นสามประสานชองลองสตาฟเอธานอัมปดูและอาโอทานากะลงลุยแผงรับโจโรดอนยืนเซนเตอร์คู่กับยากาบิโยฟูลแบ็กเป็นเจเดนโบเกิลกับเจมส์จัสตินด่านสุดท้ายลูคัสแปรี่เป็นผู้รักษาประตู ทัศนะไบรตันทรงบอลยังเจ๋งมีการเข้าทำอย่างเป็นระบบบอลตามช่องแม่นยำและฉวยโอกาสได้ดีแถมยังได้เล่นในบ้านไม่มีเจ๊งสวนทางกับลีดยูไนเต็ดที่นอกบ้านยังหมูแพ้ง่ายเกมรับละหลวมพร้อมเสียกันง่ายๆดูแล้วนกนางนวลบินเหนือยุงทองเตรียมฉลองสองประตูขาดขาดฟันธงต่อไบรตันฟันยับ สามหนึ่ง คู่ที่หกเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาสี่ทุ่มนะครับเกมระหว่างคริสตัลพาเลซพบกับเบรนท์ฟอร์ดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้คริสตัลพาเลซต่อครึ่งลูกผลงานกับพวกแกของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดครับที่เอาชนะไปได้สองครั้งคริสตัลพาเลซเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของคริสตัลพาเลซชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยแพ้อาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง แพ้ เอ อี เค ลานากา ศูนย์หนึ่ง เสมอบอร์นมัธ สามสาม แพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งสอง และชนะเดเดโมเคียบ สอง ศูนย์ คริสตัลพาเลซพ่ายจ่าฝูงอาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้เก็บได้แค่แต้มเดียวจาก สาม เกมหลังสุดร่วงมาอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางอย่างรวดเร็วในบ้านยังไม่แพ้ใครก็จริงแต่ก็ชนะแค่นัดเดียวนะครับซึ่งมาจากเกมเฉือนลิเวอร์พูล สองหนึ่ง เมื่อเดือนที่แล้วเกมนี้ต้องเช็คความฟิตของคริสริชาร์ดเซนเตอร์ตัวหลักที่เจ็บน่องนัดนี้ไม่ชัวร์ว่าจะเล่นได้หรือไม่ขณะที่กลุ่มตัวเจ็บอย่างซิกดูคูเร่กองกลางเจ็บหัวเข่าคาเรปปอหากองหลังเจ็บแผ่นหลังและชาดี้ริยาเซนเตอร์เจ็บเอ็นไขว้หน้าอยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมดกุนซือจอมแท็กติกโอลิเวอร์การ์เนอร์เตรียมจัดทัพด้วยหมาก สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งชองฟิลิปมาเตต้าเป็นตัวจบสกอร์โดยมีอิสมาลาซากับเยเรมี่ปีโน่ประสานงานแนวรุกด้านกลางอดัมวอร์ตันกับไดอิชิคามาดะคุมเกมด้วยกันวิงแบ็กสองฝั่งเป็นแดเนียลมูนยอสกับไทริกมิเชลวิ่งขึ้นลงสามเซนเตอร์ประกอบด้วยคิดริชาร์ดมาร์เกฮีและมาร์คซองลาคัวโดยมีดีนแฮนเดอร์สันรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะกริบบี้ทาวน์ ห้าศูนย์ ชนะลิเวอร์พูล สามสอง ชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ แพ้แมนซิตี้ ศูนย์หนึ่ง และชนะแมนยูไนเต็ด สามหนึ่ง เบรนท์ฟอร์ดระเบิดฟอร์มดุชนะสามจากสี่เกมลีกหลังสุดสัปดาห์ก่อนคว่ำลิเวอร์พูล สามสอง ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางส่วนกลางตารางเพิ่งคว้าตั๋วเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายคาราบาวครับหลังบุกถล่มกริมบี้ทาวน์ ห้าศูนย์ ในโปรแกรมเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาสภาพทีมต้องเช็คความฟิตของอารอนฮิกกี้แบ็กซ้ายเจ็บหัวเข่าและเยเกอร์ยาโมยุกมิดฟิลด์ยูเครนที่เจ็บจากเกมกับลิเวอร์พูลต้องเช็คความฟิตส่วนอันโดนีมิลามโบกองกลางเจ็บหัวเข่าลงเล่นไม่ได้ขณะที่เอ็ดมอนด์ปารีสมาโกมาก็อยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายคริสแอนดูเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะเป็นอีกอร์เตียโกดาวเตะบราซิเลียนพร้อมซันโวโดยมีเควินชาเดอร์มิเคลดัมสกัดและดังโกวัสตาร่าปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นจอแดนเฮนเดอร์สันกับวิตาลียาเนลแนวรับวางหน้าทานคอลินกัปตันทีมยืนเซนเตอร์กับเซฟฟานเดเบิร์กโดยมีสองฟูลแบ็กไมเคิลคาโยเดกับคริสโตเฟอร์อาเยอร์ด้านสุดท้ายเควินเคลเฮอร์พร้อมเฝ้าเสาทัศนะคู่นี้อันดับติดกันและคะแนนเท่ากันคริสตัลพาเลซส่งบอลอย่างดีแต่ช่วงหลังขาดความเฉียบคมในแดนหน้าขณะที่เบรนท์ฟอร์ดระบบการเล่นดีแดนกลางแน่นและมีการจู่โจมที่อันตรายโดยเฉพาะลูกทุ่มที่เป็นอาวุธสำคัญวัดกันแล้วสูสีชั่วโมงนี้มีโอกาสแบ่งแต้มกันมากที่สุดครับฟันธงรองเบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้บุกเสมอ สองสอง คู่ที่เจ็ดเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาสี่ทุ่มอีกหนึ่งคู่นะครับคู่นี้เป็นการพบกันของฟูลแลมกับวูฟแฮมตันด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ฟูลแลมต่อครึ่งควบลูกผลงานกับพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้และผัดกันชนะทีมมาสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟูลแลมเสมอหนึ่งแพ้สี่โดยเสมอวีคอม หนึ่งหนึ่ง แพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสอง แพ้อาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง แพ้บอร์นมัธ หนึ่งสาม และแพ้แอสตันวิลล่า หนึ่ หนึ่งสาม เจ้าสัวน้อยหล่นมาอยู่อันดับที่ สิบห้า หลังพ่ายนิวคาสเซิล หนึ่งสอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป็นความพ่ายแพ้ในลีก สี่ เกมติดต่อกัน กลางสัปดาห์เฉือนชนะจุดโทษวีคอม ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายคาราบาวคัพแบบจวนเจียนจวนเจียด สภาพทีมจะขาดแอนโทนีโรบินสัน แบ็กซ้ายที่เจ็บหัวเข่า โยอาคิมอันเดอร์เซนเซนเตอร์เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ซามูเอล ชุกบูเอเซ่กองกลางเจ็บน่อง ชวดลงเล่นทั้งหมด ส่วนโรดิโกมูนิสหอกบราซิเลียน เอมิลสมิธโรกองกลาง และแฮร์รี่วิลสันมิดฟิลด์ตัวรุกต้องเช็คความฟิต แต่ข่าวดีในเกมนี้ก็คือ สอง กองกลางซาซาลูคิส และทอมแคนนี่หายเจ็บกลับมาพร้อมเป็นทางเลือก คาดว่ามาโกซิวากุนซือชาวโปรตุเกสเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งราอูฮิมิเนสลงล่าตะข่าย โดยมีอเล็กอีโวบี้ จอสคิง และอาดามาตาโอเร่ ปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลางวางซาซาลูคิส กับซันเดอร์เบิร์กคุมเกมด้วยกัน เซนเตอร์ฮาฟใช้งานอิซาดิยอปกับเควินบาซี่ขนาบข้างด้วยสองฟูลแบ็กเคนนี่เตเต้กับไรอันเซเซยง ด่านสุดท้ายแบรนด์เรโนเฝ้าเสา ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของวูฟแฮมตัน ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง โดยแพ้เบอร์ลี่ สองสาม แพ้ซันเดอร์แลนด์ ศูนย์สอง เสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง เสมอสเปอร์ หนึ่งหนึ่ง และชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ หมาป่าพ่ายอย่างสุดช้ำต่อเบอร์ลี่ สองสาม จากประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ ห้า เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป็นความพ่ายแพ้นัดที่ เจ็ด จาก เก้า เกมลีกในฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใครมี สอง แต้มรั้งบ๊วยของลีก สภาพทีมจะขาดแค่เลออนซิโวเม่กองหน้าดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี คาดว่าจะพักยาวทั้งฤดูกาลแต่ก็จะได้ฮวางอีชานกองหน้าเกาหลีใต้ และชอนริกแน่เบลกาดกองกลางหายเจ็บกลับมาทั้งคู่ คาดว่ากุนซือเก้าอี้ร้อนวิตอร์เปเรราเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สาม สาม หน้าเป้าจะส่งยอร์แกน สแตราเซนลงล่าตะข่ายโดยมีโรดิโกโกเมส กับจอห์นอาริอัตปั้นเกมลุกสนับสนุนแดนกลางเป็น สามประสานมาเชล มูเนซี่ อันเด ตริดาเด และชองริกแนมเบลกาดทำงานร่วมกันแนวรับ ลาติสลาฟเครซี่ และซานเตียโกบวยโน ยืนเซนเตอร์คู่กันแบ็กสองฝั่งเป็นคียาน่าโฮเฟอร์ กับอูโกบวยโนวิ่งขึ้นลงด่านสุดท้ายแซมจอห์นสโตนรับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะฟูแล่มผลงานช่วงหลังแย่ก็จริงแต่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการเจอทีมใหญ่และมีปัญหาตัวเจ็บเพียบนัดนี้ยังคงต้องหมุนเวียนขุมกำลังเท่าที่มีอย่างไรก็ตามเทียบเชิงกันแล้วยังเหนือกว่าขณะที่วูฟแฮมตันรูปแบบการเล่นใช้ได้แต่ขาดประสิทธิภาพในพื้นที่สุดท้ายแนวรับอ่อนและขาดสมาธิดูแล้วไม่รอดเจ้าสัวน้อยน่ามีลูกฮึดบทชนะสองเม็ดได้เลยครับฟันธงต่อฟูแล่มแจ่มแจ๋ว สามหนึ่ง ปิดท้ายคู่ที่ แปด ในวันนี้ด้วยเกมลาลิกาสเปนเวลาตีสามนะครับเกมระหว่างเรอัลมาดริดพบกับบาเลนเซียด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลมาดริดต่อ สอง ลูกผลงานกับพวกแกของทั้ง สอง ทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นเรอัลมาดริดที่เอาชนะไปได้ สาม ครั้งบาเลนเซียเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งและอีก หนึ่ง ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะรวดทั้ง ห้า นัดโดยชนะบาร์เซโลนา สองหนึ่ง ชนะยูเวนตุส หนึ่งศูนย์ ชนะเคตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ ชนะบียาเรอัล สามหนึ่ง และชนะไคราตอามาตี้ ห้ ศูนย์ ราชันชุดขาวยึดจ่าฝูงด้วยระยะห่างเพิ่มเป็น ห้า คะแนน หลังเฉือนบาร์เซโลนา สองหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป็นชัยชนะในลีก เก้า จาก สิบ เกมแรก สภาพทีมจะขาดแดนนี่กาบาข่าวแบ็คขวา กัปตันทีมที่เจ็บหัวเข่าจากเกมเอลกลาซิโก คาดว่าจะต้องพักถึงปีหน้ารวมถึงอันโตนิโอลูดิเกอร์ที่อยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ ขณะที่เฟเดริโกวันเวเดแข้งอุรุกวัยมีอาการป่วย ดาวิดอาลาบาเจ็บน่องต้องเช็คความฟิต ส่วนอันเดรูนินในทวารสำรองติดโทษแบนหลังโดนใบแดงในเกมเอลกลาซิโกข่าวดีก็คือดานี่เซบายอส เฟรกดองเมนดี้และเทนอเล็กซานเดอร์อาโนหายเจ็บกลับมามีชื่อบนมานั่งสำรองได้แล้วก็พร้อมเป็นทางเลือก ชาบี้อลองโซกุนซือใหญ่เตรียมจัดทัพมาเล่นในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง คู่หน้าจะเป็นคิริยันเอ็มบัปเป้กับวินิซิอุสจูเนียร์ดาวเตะบราซิเลียนแม้รายหลังมีข่าวว่าไม่พอใจที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมเอลกลาซิโกก็ตามโดยมีจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษฮีโร่ซัดประตูชัยเหนือบาร์เซโลนาลงเล่นเป็นเพลย์เมเกอร์ส่วนแดนกลางเป็นอาดากูแลกับเอดูอาโดกาวามิงการวมถึงออเรเลียงซูอาเมนนี่หลังบ้านเอแดมิลิเตาจับคู่กับดีนเฮาเซนแบ็คขวาเฟเดริโกวันเวเดที่ฟิตกว่าเทนอเล็กซานเดอร์อาโนจะได้ลงเล่นก่อนส่วนอีกฟากอัลบาโรกาเรเรสยึดตำแหน่งด่านสุดท้ายติโบกูตัวนายด่านมือหนึ่งเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของบาเลนเซียชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยชนะมาราเซนา ห้าศูนย์ แพ้เบยเรอัล ศูนย์สอง เสมออาราเบส ศูนย์ศูนย์ แพ้จิโรนา หนึ่งสอง และแพ้เรอัลโอเบโด หนึ่งสอง ค้างข่าวล่นจากอันดับที่ สิบสี่ มาอยู่อันดับที่ สิบแปด หลังพ่ายกับเบียเรอัล ศูนย์สอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และไม่ชนะใคร ห้า เกมลีกหลังสุดโดยมีแค่ สอง แต้ม ส่วนกลางสัปดาห์เพิ่งชนะมาราเซนา ห้าศูนย์ ผ่านเข้ารอบโกปาเดเลตามเป้าหมาย สภาพทีมจะไม่มีดิมิทีฟันกูเย่กองหลังที่เจ็บหัวเข่า ราจี้ รามาซานีกองหน้าเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และมุกตาเดียกาบี้กองหลังเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเช่นกัน ทั้งหมดนี้ลงสนามไม่ได้นะครับ นอกนั้นยังต้องเช็คความฟิตของโคเซ่กายาแบ็กซ้ายที่เจ็บข้อเท้า เปเปลูกองกลางเจ็บโคนขาหนีบ ลูกัสเบรลตานกองกลางเจ็บเท้า และฟิลิปปูกรีนิสกองกลางเจ็บหัวเข่า คาดว่ากุนซือกาลอสกอเบรานเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สี่ สอง คู่หน้าจะวางอูโก้ดูโรกับอานาลด่านจูมาดาวเตะฮอลแลนด์ ริมเส้นเป็นหลุยลีโอคากับเดียโก้โลเปสลากเลื้อยแดนกลางคาเบียเกราคุมเกมกับเบลติสตาซานตามาเรียแนวรับเซซ่าตาเรกากับโคเซ่โกเปเต้ยืนเซนเตอร์คู่กันขนาบข้างด้วยเอรายโกเมสและเคซุสบาสเกตด่านสุดท้ายจูเรนอาคีเรซาบาลาเฝ้าเสาทัศนะเรอัลมาดริดชั่วโมงนี้อันตรายสุดๆโดยเฉพาะคิเรียนเอ็มบัปเป้ใส่สกอร์ได้อย่างต่อเนื่องแบบไม่มีแผ่วยิ่งได้จูดเบลลิงแฮมฟิตกลับมาทำให้อาวุธในการเข้าทำนั้นหลากหลายมากขึ้นขณะที่บาเลนเซียฟอร์มไม่ดีดูแล้วล่าสุดมีปัญหาในการจัดทัพมากขึ้นด้วยต้านเจ้าถิ่นไม่ไหวแน่เรทเปิดมาแพงไปนิดแต่ยังน่าเชียร์ราชันชุดขาวลุ้นรัวสกอร์สามเม็ดเน้นๆฟันธงต่อราชันชุดขาวห้าวหาญ สามศูนย์ สำหรับทีเด็ด แปด ตัวเน้นๆ by BKK Man ในค่ำคืนของวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ใส่เลยแอสตันวิลล่า เชลซี อาร์เซนอล แมนยูไนเต็ด ไบรตัน เบรนท์ฟอร์ด ฟูแล่ม และเรอัลมาดริด นี่คือ แปด ตัวชัวร์จริง by BKK Man คัดสรรมาให้คุณแล้วนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK MAN เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับ ก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับ เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกัน และย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแอสตันวิลล่า
โดยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับ ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ รับไปเลย หนึ่งร้อย บาท สุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK MAN การันตีกินเต็มทุกคู่ ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK MAN ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ